สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผม มาเบิ่งนะครับว่าพอกหยาเฮ็ดไปฮอดไสแล้ว รถไถน้อยพอกหยานะครับ <coughs> นี่พี่น้องมาเบิ่ง เฮ็ดไปเอาเครื่องมาวางใส่ละครับมีล้อ นี่ <laughs> ชุดคาดครับกำคาดกึกกึก เกียร์ครับ เขาเกียร์พี่น้อง คันเร่ง แล้วล่ะครับ เหลือแต่ เฮ็ดสีพี่น้องก็ปิดตรงนี้ครับ ฝานี้ยังบ่ปิด นี่ครับ หลังจากเข้าทดลองไปหลายมือหลายเติบนะครับเนี่ยสเตอร์ตัวนี้เป็นเบอร์14นะครับ ตัวข้างล่างนี่ตอนนี้เป็นเบอร์28นะครับ เบอร์30ก็น่าสิพอดีอยู่มั้งครับ เพราะว่าตอนแรกนะ พวกก็อยากใส่เบอร์46นะครับ แล้ว มันซ่าแห้งพี่น้อง เขาเกียร์6ยังพอต่อยๆนี่ครับก็เลยเปลี่ยนมาใส่เบอร์36เบิ่ง จาก49โหลดลงมาเป็น36ครับ ก็ยังซ่าอยู่ ก็เลย มาเปลี่ยนวินหน้านี่ครับเป็นหน้า4ข้างหลังนี่8นิ้วครึ่ง แล้วก็สเตอร์ตัวล่างเป็น28ครับ กะความเร็วพอดีครับอัน เวลาใช้งานจริงๆกับประมาณเกียร์2เกียร์3นะครับ ที่ได้ใช้ วินหน้า4นี่ครับก็ย้อนว่าเครื่องตัวนี้ มันสิทดรอบออกมาอีกเทื่อนึงนะครับนี่มันก็เลยช้าพี่น้อง มันมีกระปุกทดรอบออกมาอีกเทื่อนึง ถ้าว่าถอดกระปุกนี่ออกแล้วเรามาใส่แกนตัวนี้เลยแกนตัวนี้ประสานท่านี่ ร่องนี้ปสิบ่ถึงกันครับสิได้เลื่อนเครื่องมาทางนี้อีกหลายก็เลย แก้ปัญหาโดยการเอาวินนี่มาใส่ดีกว่า ครับ นี่ครับ ถ้าเป็นเครื่อง ปกติเฮาแบบนี้นะครับบ่ได้มันบ่ได้ทดนี่ครับ บ่มีตัวทดเฮาก็แค่ใส่วินนี่แล้วก็ใส่ได้เลยมันจะเร็วครับแบบนี้ เพราะว่ารอบเครื่องรอบต่อรอบเลย แต่ตัวนั้นเฮา มันใส่ปันดินสาดดินนะครับเพราะว่ามันเป็นสองเผามันก็จะลากหนักแน่มันก็เลย ใส่ตัวทดนั้นมา ขี่ได้เด้อครับนี่ลองได้แล้ว ครับสาลีหน่อยมัน <laughs> เอาพี่น้องเบิ่ง เอาหาเทื่อผู้ใดสนใจอยากเอาไปเฮ็ดไว้ใช้นะครับมาบ่ได้ อันนี้พ่อบ่ได้อันนี้นะหลายนะครับทุนน้อยๆ แต่ว่าก็ใส่ได้คือเก่า นี่ครับ เอาก็เฮ็ด เหลือแต่พ่นสีนะครับ กันสนิมไว้ เดี๋ยวคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อก็อยากสิมาบอกว่าเฮ็ดอันนี้ยาวจักเท่าใดตัวนี้สูงเท่าใดตัวนี้ยาวเท่าใดตัวนี้ยาวเท่าใดนะครับ ใส่เพลาขนาดใดขนาดใดเดี๋ยวคลิปหน้าพ่อก็อยากสิมาอธิบายให้ฟังแบบละเอียดครับผม คลิปนี้พ่อก็อยากไปอันนี้ก่อนครับเดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้สักก่อนขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับผม คลิปหน้าพบกันใหม่ครับผม สวัสดีครับ